สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ พลิกโฉมครั้งใหญ่เปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทย newGen ลุยเอเชียนคัพ 2027 หลังจากจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลกองหน้าตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 21 ปี จากสโมสรแอตเลติโกซานลูเกโนในลีกสเปนทำการถอดธงอังกฤษออกจาก IG ส่วนตัว เหลือเพียงธงไทยเท่านั้นซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าตัวเขาเลือกแล้วที่จะเล่นให้ทีมชาติไทย แต่ไม่ใช่แค่จู๊ดเบลเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มาซาทาดะอิชิอิจะได้ตัวเข้ามาเสริมเกมรุกในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน แต่ยังมีเอราวัณ การ์นิเยร์ปีกจอมทะลุทะลวงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัย 19 ปีจากโอลิมปิกลียงสโมสรยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยแล้วว่าพร้อมที่จะเล่นให้ทีมชาติไทยทุกชุดไม่ว่าจะเป็น U20 U23 และทีมชาติไทยชุดใหญ่ ขอเพียงโค้ชเรียกตัวก็พร้อมที่จะเดินทางมาร่วมทีมชาติไทยทันที โดยปัจจุบันเอราวัณถูกเรียกตัวขึ้นซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดผัง 11 ตัวจริงทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคมาซาทาดะอิชิอิลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกเดือนมิถุนายน ตำแหน่งผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ตำแหน่งกองหลังนิโคลัสมิเกลสันจากโอบีโอเดนเซ่ โจนาธานเข็มดีจากราชบุรี FC เอเลียสดอเลาะจากบาหลียูไนเต็ด ธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตำแหน่งกองกลางคู่กลางรับพีรดลฉ่ำรัศมีจากการท่าเรือ FC วีระเทพป้อมพันธ์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ตำแหน่งกองกลางสามประสานแนวรุกเอราวัณ การ์นิเยร์จากโอลิมปิกลียง ชนาธิปสงกสินจาก BG ปทุมยูไนเต็ด สุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเล่ซัปโปโร ตำแหน่งกองหน้าจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลจากแอตเลติโกซานลูเกโน ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ